สร้อยทับทิมคืออะไร ต้นสร้อยทับทิมมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Persicaria barbata L.H. Hara จัดอยู่ในวงศ์ผักไผ่หรือ POlygonaceae ต้นสร้อยทับทิมมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า ผักไผ่น้ำ ผักแพรวกระต่าย สร้อยทับทิมเป็นต้น ต้นสร้อยทับทิมจัดเป็นพืชล้มลุก มีอายุได้หลายฤดู ลำต้นตั้งตรงและมีขน มีความสูงได้ประมาณ 40-80 เซนติเมตร เห็นข้อปล้องชัดเจน ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำลำต้น ชอบขึ้นบริเวณริมน้ำ ริมคลอง หรือในที่น้ำท่วมขังตื้นๆ พบขึ้นทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกและภาคกลาง ใบต้นสร้อยทับทิม ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับก้านใบสั้น ลักษณะของใบเป็นรูปขอบขนาน หรือรูปใบหอก ปลายใบแหลม ส่วนขอบใบเรียบ มีขนที่ริมใบและเส้นกลางใบ ใบมีขนาดกว้างประมาณ 1.5 ถึง 3 เซนติเมตร และยาวประมาณ 8 ถึง 15 เซนติเมตร ผิวใบทั้งสองด้านมีขนขึ้นปกคลุม มีหูใบหรือกาใบ แผ่เป็นแผ่นบาง หุ้มรอบลำต้นและมีขน ทำให้บริเวณข้อโป่งพองออก ดอกต้นสร้อยทับทิม ออกดอกเป็นช่อขาวตามซอกใบและปลายกิ่ง ดอกย่อยมีจำนวนมาก กลีบดอกเป็นสีขาว หรือสีม่วงแกมชมพู ผลต้นสร้อยทับทิม ผลเป็นผลแห้งไม่แตกเป็นมัน ประโยชน์และสรรพคุณของต้นสร้อยทับทิม 1. ชาวเขาเผ่าแมวจะใช้ใบต้นสร้อยทับทิมนำมาตำคั้นเอาน้ำดื่มเป็นยาแก้ไข้มาลาเรีย 2. ตำรับยาพื้นบ้านล้านนาจะใช้ใบต้นสร้อยทับทิมสดผสมกับยาเส้น คั้นเอาน้ำทารักษาเกลื้อน เรื้อน และอาการคัน 3. ยอดอ่อนและใบอ่อนใช้รับประทานเป็นผักสดได้ 4. ใช้ปลูกเป็นพันไม้ประดับน้ำในสวนน้ำทั่วไป ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เม็ดไทย หากข้อมูลหรือการพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย